สวัสดีค่ะ กระปี๋ ชาแนลเนาะค่ะ มื้อนี้ป้ากะสิพาท่านผู้ชมและ FC มาเบิ่งมาพ้อกับแมงกะบี้ค่ะ แมงกะบี้เนาะค่ะ หรืออีกอย่างหนึ่งเขาก็เอิ้นแมงป่อค่ะ สีสันสวยงามมากค่ะ ป้าก็บ่เคยเห็นแบบนี้จักเทื่อ เห็นสีบ่งามจั่งซี้ค่ะ อันนี้เขามีลวดลาย โอ้ย สวยงามค่ะ เห็นก็มีแต่สีเดียวตัวน้อยๆ อยู่หลังบ้านยายจิตนะคะ ตรงสระน้ำอะ ตัวแดงๆ ตัวน้อยๆ ค่ะ แค่นั้น แต่อันนี้เขามีสีเหลือง สีดำ ก้านขาวนำอีก โตใหญ่ โอ้ย งามค่ะ งามหลายเนาะค่ะ นี่ล่ะ ป้าก็อยากให้ FC ให้คุณผู้ชมได้รับชมและได้ดูค่ะ เนี่ย เพิ่นมาบินมาเกาะที่ต้นชะอมป้า แล้วก็จะบ่หนีไปไสเด้อค่ะ เกาะอยู่นี่นานมากเลยค่ะ จนป้านี่ได้ขยับเข้าไปถ่ายใกล้ๆ แต่ป้าก็ยังซูมอยู่อีกนะคะ ขยายอีก มันก็คลิปแรกของป้า มันก็สิ คือป้าอยากให้เห็นตัวใหญ่ๆ เนาะค่ะ จนว่าภาพอะออกจะเบลอๆ จักหน่อยค่ะ ที่ป้าทำในคลิปสั้นนะคะ มันก็จะเบลอๆ จักหน่อย แต่อันนี้บ่เบลอค่ะ ก็ชัดดี นี่ล่ะค่ะ เขาก็จะมาจับอยู่ยอดของชะอม หากินอาหารบ่คะ หน้านี้มันเป็นหน้าฝน จะมีฝนมีหยังตกลงมา แล้วก็ต้นไม้ก็จะงอกงาม แล้วก็เขียวขจี เขาก็จะมา เขาก็จะมาแบบที่ว่ามาเกาะเพื่อที่จะหากินอาหารอิหยังประมาณนี้ล่ะค่ะ เบิ่งเขาเกาะอยู่นานเลยนะคะ นี่ล่ะค่ะ เฮาก็มาเบิ่งค่ะ ว่าเขาสิเกาะนานขนาดใดค่ะ